เปลี่ยนยาแนวกระเบื้องทำได้ง่ายนิดเดียว ผ่านไปหลายปี ยาแนวก็เริ่มหลุดร่อน ว่าแต่เราไปดูสาเหตุที่ทำให้ยาแนวหลุดร่อนกันดีกว่า เกิดจากการใช้งานเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน การทำความสะอาดด้วยน้ำยาที่มีค่าเป็นกรดมากๆ หรือจากการผสมยาแนวผิดวิธีในการติดตั้งครั้งแรก เห็นไหมล่ะครับว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้ยาแนวหลุดร่อน วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆ มาดูวิธีการซ่อมยาแนวกระเบื้องแบบง่ายๆกันครับ เริ่มกันที่การเตรียมอุปกรณ์กันเลยครับ 1. ยาแนวคอตโตไทเกาที่ใช้สารนาโนชนิดพิเศษ ยับยั้งแบคทีเรีย ป้องกันราดำ แถมทนกรดน้ำยาล้างห้องน้ำทั่วไปได้ถึง 3 เท่า 2. ยางปาดยาแนว 3. ที่ขูดยาแนว 4. ฟองน้ำ 5. ถังน้ำ และภาชนะผสมยาแนว 6. ถุงมือและผ้าขี้ริ้ว แต่ก่อนที่จะเริ่ม เรามาทำความเข้าใจกันก่อน ว่ายาแนวมีไว้ทำไม 1. เพื่อความสะอาด ถ้าเราไม่ยาแนวกระเบื้อง จะทำให้สิ่งสกปรกเข้าไปสะสมในร่องกระเบื้องได้ 2. ป้องกันกระเบื้องไม่ให้หลุดร่อน ยาแนวจะช่วยยึดเกาะกระเบื้องแต่ละแผ่นไว้ด้วยกัน 3. เพิ่มความสวยงามจากการออกแบบ เพราะเราสามารถเลือกสียาแนวได้ตามใจชอบ เพื่อเพิ่มลูกเล่น ถ้ารู้แล้วว่ายาแนวสำคัญยังไง เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันเลยครับ 1. เตรียมพื้นที่ให้แห้ง หยุดใช้ห้องน้ำจนน้ำในร่องกระเบื้องแห้งก่อนนะครับ 2. ขูดยาแนวเดิมออกด้วยอุปกรณ์ขูดร่องยาแนว และเช็ดทำความสะอาดพื้นที่ที่จะลงยาแนว 3. ผสมยาแนวตามอัตราส่วนที่กำหนด โดยใช้น้ำเปล่า 0.36 ลิตร ต่อยาแนว 1 ถุง กวนผสมยาแนวอย่างช้าๆ เพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศในเนื้อยาแนว 4. ใช้ยางปาดตักยาแนว กดยาแนวเป็นมุม 45 องศาลงในร่องของกระเบื้อง อ๋อ อย่าลืมใช้ยาแนวให้หมดภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ ก่อนยาแนวเซ็ตตัว 5. ใช้ฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆเช็ดทำความสะอาดผิวกระเบื้อง และใช้ผ้าสะอาดเช็ดผิวหน้ากระเบื้อง ที่ยังมีคราบยาแนวเหลืออยู่ ทิ้งไว้อย่างน้อย 12 ชั่วโมง ให้ยาแนวแห้งก่อนที่เราจะทำความสะอาดอีกครั้ง มาถึงขั้นตอนสุดท้าย การล้างทำความสะอาด ใช้น้ำยา Easy Clean ขจัดคราบซีเมนต์และคราบฝังลึกต่างๆ หลังการติดตั้งเพียงเท่านี้ เราก็จะได้ห้องน้ำที่มียาแนวใหม่ ใช้งานกันได้อีกยาวเลยครับ